ดิฉันชื่อเด็กหญิงยิหวาเกษร เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง อยู่โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี วันนี้ขอนำเสนอบทกลอนเลิกละอบายมุขห่างไกลโควิด บุหรี่เพาะเชื้อกินเยื่อปอดพัง คนอยู่ข้างหลังรับโรคเพราะใคร เด็กไทยยุคนี้หลีกหนีห่างไกล อย่าไปเข้าใกล้สิ่งที่ไม่ดี ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ กระผมเด็กชายสุภชัย คงจันทร์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี วันนี้ผมจะมานำเสนอบทกลอน เลิกละอบายมุข ห่างไกลเชื้อโควิด งดเหล้าบุหรี่ ทำดีเพื่อแม่ อย่ากลัวต้องแก้ ช่วยกันเร็วไว โควิดเข้ามา กายาหมองไหม้ ป่วยกายป่วยใจ เพราะใครคิดดู ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอรดาศรีลี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี วันนี้ขอนำเสนอ บทกลอนเรื่องอบายมุขห่างไกลโควิด อบายมุขในยุคโควิด เชื้อโรคแพร่ติดทั่วถึงถิ่นไทย คนไร้สติอย่าริเข้าใกล้ ให้ห่างออกไปควรใคร่คิดดู ขอบคุณค่ะ
ผมเด็กชายณัฐพงษ์ วุฒิงาม เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี วันนี้ขอนำเสนอบทกลอนเลิกละอบายมุขห่างห่างไกลเชื้อโควิด ร่วมร้อยรวมใจห่างไกลเสพติด โรคร้ายไข้พิษสิงร่างกัดกิน ช่วยบอกลูกหลานชาวบ้านได้ยิน เฝ้าดูท้องถิ่นป้องกันเภทภัย